สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับกลับมาพ้อกับบ่าวแจมพาลุยคือเก่าครับผมพี่น้องสำหรับ EP นี้ก็พามาปักเบ็ดกบคือเก่าพี่น้อง แต่ว่ามาลงไม้ใหม่เนาะครับเนาะเป็นไม้ ปลาอ้อยครับผมพี่น้องก็ ปักมาแล้วนะครับผมสามหลัง ก็ไม้ก็โอเคอยู่ครับผมไม้ น่าจะมีกบนะครับผมลองมาลุ้นน้ำกันครับ ครับสำหรับ EP นี้บ่าวแจมเตรียมเบ็ดมาทั้งเบิด30หลังเนาะครับเนาะเอามาเพิ่มอีกสัก10หลังนะครับผมลองมาปักเบิงนะครับ แล้วก็ สิลองเบิงว่าในป่าอ้อยนี่สิปักได้จากหลังนะครับ แล้วก็จะไปลง ไม้เก่าครับผมไปซ้ำไม้เนาะครับเนาะ ครับพี่น้องเดี๋ยวมารอลุ้นน้ำกันครับผม ใส่เป็นขี้กระเดือนใหญ่คือเก่าครับผมพี่น้อง เอาครับผมพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแจมก็ ลงมาไม้เก่านะครับเนาะ ก็มาซ้ำไม้ครับไม้ตรงนี้ นี่ครับเดี๋ยวบ่าวแจมจะใส่ ตรงนี้เนาะจาก EP ที่แล้วตรงนี้หลุดครับผม นะครับ น้ำแห้งลงครับผมพี่น้องเบิ่ง นี่ครับร้านที่บ่าวแจมใส่ครับ แห้งเลยครับผมเดี๋ยวบ่าวแจมสิ ขุดใส่ตรงนี้นะครับ เขาก็มาลงไม้เก่าไม้เดิมนะครับผมก็เหลืออยู่10หลังครับผมพี่น้องเพราะว่า อยู่ป่าอ้อย ใส่ไปทั้งเบิด20หลังครับผม ก็มาไม้เก่า10หลังครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแจมขออนุญาต ใส่เบ็ดก่อนครับผม เอาครับผมพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแจมก็ใส่เบ็ดกบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ตั้งเบ็ด30หลังเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็มาสัมไม้ครับผมพี่น้อง ก็รอมาลุ้นมาชมนำกันพี่น้องว่า สิได้กบสิมานบ่ครับผมสำหรับ EP นี้ เอาครับ ก็รอมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าพุ่นละครับผมเพราะว่าบ่าวแจมสิบ่ได้มายามนะครับผม ก็สิรอมาลุ้นเทื่อเดียวเลย เวลากู้นะครับเนาะ ตอนนี้บ่าวแจมจะขออนุญาตขึ้นเมื่อก่อนครับผม ก็ ค่ำแล้วครับผมไปครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้าครับผม ก็ได้เวลามากู้เบ็ดกบของเฮาแล้วครับผมไปครับ ไปลุ้นไปชมเบิ่งว่าสิมีโตมีแต้มบ่ครับผมพี่น้องวันนี้ก็มาออกมาสายครับพี่น้องพระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้ว ก็เพิ่งได้เลิกงานครับพี่น้อง นี่ก็ มากู้เบิ่งอยู่นี่ก่อนครับผมพี่น้อง เนาะครับผม ปะไว้ถ้าหากว่าหลังไหล มีโตนะครับผมเดี๋ยวบ่าวแจมสิถ่ายเบิ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์บ่าวแจมมันความจำมันน้อยนะครับผมมันบันทึก เป็นคลิปยาวๆไปบ่ได้ครับผมต้องเป็น ตอนๆไปนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้มาเบิ่งหลังแรกก่อนเลย นะครับผมบ่ฮู้ว่าสิโดนบ่มีโตบ่ หลังแรก หลังแรกหลุดนะครับนี่ อาการ บ่มีโตครับผมหลังแรก เอาครับผมพี่น้อง บ่แจมกู้มาหลายหลังแล้วครับผมบ่ถือกบเลยครับผม ก็หลุดแน่ แต่มา เห็นอยู่หลังนี่ แต่ว่าอีหยังเอาขึ้นมากินครับผมนี่ ข้างเทิงนี่ ตายครับตัวนี้ มีแนวหลากเพิ่นขึ้นมากิน แต่ก็เพิ่งตายมั้งนี่ครับผม แต่มาแต้มเดียวครับ เดี๋ยวเหลืออีก สองหลังสุดท้ายเนาะ ครับ หลังนี้เก็บเลยครับผม เอาครับผมพี่น้องข้างในมีโตครับ มีโตตัวนึง นี่พี่น้อง ครับ แต้มที่สองครับผม เก็บครับผม เอาครับผมพี่น้อง อยู่ป่าอ้อยบ่าวแจมกู้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม20หลังได้กบมา2ตัว อุ้ยขี้หายแห้งเนาะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวอีก10หลังครับผม ไปลุ้นกันครับ มาครับผมพี่น้องไม้นี่ใส่อยู่10หลังเนาะครับเนาะ เป็นไม้ที่บ่าวแจมใส่จาก EP ที่แล้วนะครับผมมาสับไม้นะครับผม มันน่าจะมีกบ หลายกว่าอยู่ป่าอ้อยเนาะ ป่าอ้อยบ่คือเลยครับผม20หลังได้กบมา2ตัว น่าเห็นบ่ครับผม หลังแรกกับหมานเลยครับผมนี่ไม้นี่ ไม้เด็ดเลยล่ะครับผม จัดมาครับผมแต้มที่3เก็บเลยครับผมพี่น้อง เอาครับผมพี่น้อง ข้างหน้าเขามีโตครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่เลย นี่ครับผม โอ้โอ้โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นี่ ตัวงามเลย ครับผม แต้มที่สี่มาแล้ว แต้มที่สี่ตัวใหญ่อยู่ตัวงามครับพี่น้อง เก็บครับผม ครับผม มาหลังนี่มีโตครับตัวที่หาแต้มหาครับพี่น้อง เอ้ยครับผมโตงามนะครับผม เอ้ยเขาเอื่นว่า มองมีกบครับผมปลาอ้อยนี่บ่คือเลย แต่มาสองตัวปลาอ้อยครับผม20หลังอยู่นี่ใส่10หลังนะครับผม นะครับผม เก็บครับผม เอาครับพี่น้อง ก็ หลังสุดท้ายเนาะครับเนาะ หลังสุดท้ายจะมีแต้มบ่ครับผม เบิ่งทรงบ่มี หลังสุดท้ายน่าจะหลุดครับ หลุดอหลี พี่น้อง บ่มีแต้มครับผม เอาครับพี่น้อง ก็ มากู้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ได้มาทั้งหมดหาแต้มครับผมพี่น้อง ประตูใหญ่อยู่นะครับผม แต้มใหญ่อยู่ครับ นี่ครับผม จัดมาหาแต้มเนาะ กบ ก็มีอาการหลุดก็หลายหลังอยู่ครับผมอยู่ทั้งนี้10หลังนี่ติดสู้หลังครับผมมีการหลุดแล้วก็ได้มานะครับผม อันอยู่ป่าอ้อยนี่ครับผมบ่ได้เลย บ่มีอาการที่ว่าจะหลุดหรือหยังเลยครับผมบ่กินพร้อมเหยื่อก็เหลือ ได้มา2แต้มเนาะอยู่ป่าอ้อยครับผมก็มาได้อยู่นี่อีก เป็น3แต้มนะครับผมอยู่นี่ ก็โอเคครับผมแต่ซ้ำนี่ก็ถือว่า หมานอยู่ครับผมพอได้อยู่ได้กินเนาะ พอได้ปนละครับผมพี่น้องเอาครับ EP นี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องพามา ใส่เบ็ดกบก็ได้ กบไปพออยู่พอกินครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมส่องบ่าวแจมพาลุยนะครับผมพี่น้องวันนี้ก็พามาใส่เบ็ดกบ30หลังครับผม ก็อาจสิสู่20หลังบ่ได้นะครับผมจาก EP ที่แล้วเนาะ แต่ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ครับผมพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ